สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้โอ้ยทำไมมืดตื้อๆอย่างนี้ไฟไม่มาใช่ไหม
อืม จ้ะ ไฟ
วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เวลาตอนนี้ 5:30นะคะ 5:29นะคะ25
เป๊ะ
นาทีก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ฝากช่อง YouTube คุณแม่ด้วยนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ ทักทายค่ะคุณแม่กด Subscribe นะคะ ยูทูบเบอร์เล็กๆนะคะ ขอกำลังใจจาก FC สายบุญนะคะ วันศุกร์นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่โชคร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่สวยไทยนิยมความสวยก็ไป ทำกิจกรรมดีๆนะคะ ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับผู้คนนะคะ พร้อมกับคุณพ่อนะคะพร้อมกับคุณพ่อนะ
เออ
คุณพ่อนะผู้ดูแลภรรยานะคะ ผู้ดูแลภรรยาเราจะอยู่เคียงคู่กันตลอดไปนะพูดคนเดียว แล้วก็คนเดียวนะคะ วันนี้อากาศมืดมากนะคะ บรรยากาศมืดมากนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มนะคะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มนะคะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มนะคะ
โอ้โห
พ่อเปิดโชว์กันนะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มนะคะ ท้องฟ้ามืดคลึ้มนะคะ คุณแม่ก็
ยอด
ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ นก ออกแบบ บรรยากาศตอนเช้าท้องฟ้าสดใสนะ ตอนนี้คุณแม่กำลัง นั่งรถอยู่นะคะก็มาขับรถไป มีมืดมืด คลึมคลึมนะคะคลึมคลึมนะ ผู้ที่ขยันของข้างนอก ผู้ที่ขยันข้างนอกคือซาเล้งนะสองภาพนะเวลา มีบรรยากาศช่วงเช้านะคะ บรรยากาศช่วงเช้าของสกลนครค่ะ คนขับเก่งเป็นขับใดซาเล้ง ขับไปเก่งเลย อาชีพคนเราไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะ เป็นจะ ลมดีนะคะลมพัดเย็นสบายค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ โอ้ ฟ้าวันนี้มืดมาก เหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตก อะไรตาดำๆ ตาดำๆก็ ยูทูบเบอร์มือใหม่ พ่อจอยแม่ลงตรงนี้ก็ได้ ใกล้ๆเลย ก็จะลงตรงนี้ ไม่เป็นไร มีกระจกตรงนี้ ไม่ต้องลงทางลง ลง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะแต่แม่จะลงก่อนนะคะ ถ่ายวิวเช้าๆให้ FC ได้เห็นก่อนนะคะ จอดตรงนี้ก็จะลง เดี๋ยวจะไปถือตะกร้าไปนะคะ
กระเป๋าพ่ออยู่ข้างหลัง
กับพ่อเด้อเจอกันที่ลานจะรีบไปจะรีบเดินไป อย่าลืมปิดกระจกนะ พ่อ โอ้ตายตาย ตอนนี้คุณแม่ถึงที่จะออกกำลังกายแล้วนะคะแต่ยังไม่ถึงนะคุณแม่ลงก่อนเพื่อวิวสวยๆนะ FC ได้เห็นนะคะ วิว หนองหานสกลนครนะคะสวยมากนะคะเช้าๆฝั่งนู้นจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ เช้าๆมืดๆนะคะ ตี 5:30พอดีเลยค่ะเวลานี้ ตี 5:30พอดีนะคะ คุณแม่อยู่ที่ ทางลงนะคะทางลงสะพานพิทักษ์หนองหานนะคะ ผู้รักสุขภาพก็มาเริ่มออกกำลังกายกันนะคะโอ้โหท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าสวยสดใสนะยามเช้านะ คุณแม่เดินลงท้อง หนองหานสวยมาก นี่ค่ะบรรยากาศหนองหานนะคะบรรยากาศหนองหานนะคะ บรรยากาศ หนองหานหน้าโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ สะพานพิทักษ์หนองหานค่ะ ซึ่งเป็นสะพานที่สร้างขึ้นริมหนองหานนะคะ ถ้ามาสกลนครแวะมานะคะบรรยากาศสวยมาก เช้าๆนี่สวยมากนะคะ ลมพัดสวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ เย็นสบายนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นเกาะดอนสวรรค์นะคะ ที่คุณแม่ขี่เรือไปวันเสาร์นะคะ เห็นไหมคะท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะ คุณแม่เอาวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ มาฝาก FC นะคะ หาดูยากนะคะ หาดูยากนะคะ เช้าๆตอน 5:30นี่บรรยากาศดีมาก สวยมากเลยนะคะ หาดูยากนะคะ ถ้าแวะมาสกลนครแวะมานะคะ แวะมาชมนะคะหนองหานนะคะ หนองหานสระพังทองหนองหานนะคะสวนแม่สวนลูกนะคะ สวยมากเลยนะคะ นู่นมองเห็นลำไรไฟแจ้งๆนะศาลาที่คุณแม่จะเต้นแอโรบิก มองไปไกลๆนู่นค่ะ คุณแม่จะเดินไปนะคะคุณพ่อไปเปิดเพลงรอแล้วนะคะ คุณพ่อไปเปิดเพลงรอแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะเดินไปนะคะ เดินไปนะคะ เพื่อ เป็น train นะคะสอนนะ นำเต้นนะคะนำเต้นแอโรบิกแล้วก็ต่อด้วยบาร์สลบเช้าสาวแอโรบิกนะคะ บาร์สลบเช้าสาวแอโรบิกนะคะ ดูบรรยากาศค่ะดูบรรยากาศสวยมาก สวยมากจริงๆนะคะบรรยากาศสวยมากจริงๆ แล้ววันหลังคุณแม่จะตั้งวิดีโอถ้าไม่ใช่เวรคุณแม่คุณแม่จะมาแต่ เช้าๆนะคะ มาไลฟ์สดนะ มาไลฟ์สดนะให้ FC นะคะได้ชมนะได้ชมบรรยากาศนะ แต่ถ้าเวรคุณแม่คุณแม่ต้องรับผิดชอบรับหน้าที่เวรตัวเองนะคะ ก็จะได้แต่ลงคลิปให้ดูเช้าๆนะคะทุกเช้าเราจะเจอกันนะ โอ้ฟ้าสวยมากเลยนะคะวันนี้ ฟ้าสวยสวยค่ะ สีฟ้าแล้วก็ลงในน้ำทะเลเป็นสีเดียวกันเลย อันนี้ท้องน้ำนะคะแต่เป็นสีฟ้าหมดเลย เดี๋ยวคุณแม่จะ ไป เตรียมตัวนะคะเตรียมตัว คุณแม่จะไปเตรียมตัวแล้วนะคะอุปกรณ์คุณแม่ก็เยอะๆนะคะ คุณแม่จะไปเตรียมตัวออกกำลังกายแล้วนะคะชอบชอบนะคะชอบบรรยากาศ ชอบบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณ FC สายบุญนะคะที่เมตตาเอื้อเฟื้อนะคะขอกำลังใจช่อง YouTube นะคะเข้ามาแล้วทักทายนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ อยากสั่งซื้อสินค้าผ้าคามก็ โทรนะคะ081นะคะ380 4338แม่สวยสกลนครค่ะสวัสดีนะคะ